619 Studio ภูมิใจเสนอ 10 อันดับของเล่นสุดห่วยจากหนังดัง ให้เสียงภาษาไทยโดย ไม่บอก อันดับที่ 10 Spider-Man ซูเปอร์ฮีโร่พลังแมงมุมที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคน ซึ่งฮีโร่ตัวนี้นั้นได้รับความนิยมไปอย่างมาก ถึงขนาดที่ว่ามีการ reboot ถึง 3 เวอร์ชั่นมาแล้ว และในแต่ละเวอร์ชั่นนั้นก็ทำรายได้ให้กับค่ายหนังไปไม่น้อย ดังนั้นจึงไม่แปลกครับ ที่บริษัทของเล่นจะเอากระแสของภาพยนตร์ดัง มาทำเป็นของเล่นเพื่อวางขาย แน่นอนว่าถ้าทำออกมาดีนั้นก็คงจะไม่มีปัญหา แต่ว่าบางบริษัทเนี่ยดันทำออกมาห่วย ตัวอย่างเช่นของเล่นชิ้นนี้ Spider-Man เวอร์ชั่นทหาร จากผู้พิทักษ์ในเมืองใหญ่ดันโชคร้ายจับได้ใบแดงจนต้องไปเกณฑ์ทหาร หรือจะเป็น Spider-Man เวอร์ชั่นขี่เหาไดโนสี โอ้โห มันมาได้ไงวะเนี่ย หรือถ้านั่นไม่เจ๋งพอ ก็ต้องมาเจอกับนี่ Spider-Man เวอร์ชั่นขี่บิ๊กไบค์ไม่จำเป็นแล้วที่ Spider-Man จะต้องโหนใหญ่ เพราะพี่แกมีบิ๊กไบค์สามารถไปปราบเหล่าร้ายได้ทุกที่ โอ้โห สุดยอดไปเลย เป็นอีกหนึ่งชุดของเล่นที่บอกเลยว่าเห็นแล้วต้องร้องไห้ และด้วยเหตุนี้จึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 10 ของเรา อันดับที่ 9 Godzilla หนังสัตว์ประหลาดยักษ์ที่เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักในเวลานี้ เพราะในอดีตจนถึงปัจจุบันนั้นได้ถูกสร้างมาหลากหลายเวอร์ชั่น และเร็วๆนี้เราก็จะได้เห็นการปะทะของสุดยอดไคจูทั้งสองตัวอย่าง Godzilla และคิงคองด้วยกระแสหนังที่มาแรงขนาดนี้ของเล่นเองก็ต้องออกมาตามหนังเหมือนกัน ซึ่งมันก็มีมาหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่ดีรวมถึงแบบที่ห่วย อย่างเช่น ตุ๊กตาไขลานบิ๊กเฟลล่าของเล่นสำหรับคนงบน้อย ราคาประหยัดให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อไปให้ลูกหลาน ถ้าสีดำแล้วมันไม่ชอบใจ ก็มีสีน้ำเงินมาให้ หรือจะเหมาไปทั้งสองตัว เอามาสู้กันขนหน้าแข้งก็ยังไม่ร่วงถ้านี่ยังไม่เด็ด ก็ลองดูนี่ก็อดซิลล่าเวอร์ชั่น2หัว บอกเลยครับว่าคิงกิโดราต้องยอมแพ้ นอกจากจะซื้อมาให้ลูกหลานเล่นได้แล้ว คุณพ่อคุณแม่ยังสามารถเอาไปตีเลขได้ด้วย งวดนี้ออก 2-2 แต่เด็ดสุดก็คงต้องเป็นเจ้านี่นะ มันก็คือก็อตซีคิงมันคือร่างฟิวชั่นระหว่างเรดคิงกับก็อดซิลล่าโอ้โห ไอเดียบรรเจิดแบบนี้ไม่มีอีกแล้วเลยต้องให้มาอยู่ในอันดับที่ 9 ของเรา อันดับที่ 8 แรมโบ้นักรบผู้ได้ฉายา มาคนเดียวเสียวทั้งกองทัพ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม ยิงแหลกแจกกระสุน จนข้าศึกหัวหมุนตาลปัตร เชื่อเลยว่าใครๆก็อยากเป็นแรมโบ้ครับ แต่ในชีวิตจริง เราก็คงไม่สามารถไปโชว์เทพแบบในหนังได้ ดังนั้นของเล่นของสะสมที่เกี่ยวกับแรมโบ้จึงเป็นสิ่งทดแทนเพื่อช่วยเสริมประสบการณ์ดีๆ แต่ถ้าในกรณีที่ของเล่นมันออกมาห่วย นั่นก็คือฝันร้ายของคนที่ชอบหนังเรื่องนี้จริงๆ อย่างเช่นผลงานชิ้นนี้แรนโดนักรบมหากาฬ บอกเลยครับว่าดูภายนอกยังไงยังไงมันก็เลียนแบบแรมโบ้ชัดๆ แต่ดูจากการลงสีในส่วนที่เป็นหนวด ไม่รู้ว่าพี่แกตั้งใจทำหรือว่าลงสีพลาดหรือเปล่า ใบหน้าที่ควรจะดูเคร่งขรึมกลับดูเหมือนคนที่ถ่ายอุจจาระไม่ออกมา1อาทิตย์ โอ้โห เสียชื่อหมด และถ้านั่นว่าหนักแล้วก็ต้องมาดูนี่แลมโบ้เวอร์ชั่นตาเหลือก แถมยังมาคู่กับคอมมานโดอีกด้วย เห็นแล้วก็อดสงสารนักแสดงอย่างซิลเวสเตอร์ สตอโลนยังไงก็ไม่รู้ และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 8 ของเรา อันดับที่ 7 Frozen อีกหนึ่งแอนิเมชันที่เชื่อว่าหลายคนในที่นี้ไม่มีใครไม่รู้จักเอลซ่าราชินีน้ำแข็งเจ้าของฉายา Let It Go และด้วยความสำเร็จของหนังจึงทำให้มีการออกลายของเล่นมามากมาย ทั้งหุ่น figure โมเดล หรือแม้กระทั่งเครื่องทำครัวลาย Frozen ก็ยังมี แต่นี่บอกเลยว่ายังธรรมดาไปเมื่อเจอกับของเล่นชิ้นนี้ ซึ่งมันก็คือ Transformer เวอร์ชันเอลซ่านั่นเอง มันคือนาฬิกาที่สามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ โดยที่หน้าอกของมันนั้นจะมีคำว่า Frozen ติดอยู่ สงสัยกลัวคนไม่รู้ว่ามาจากหนังเรื่อง Frozen นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งของเล่นที่ผสมผสานได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว โอ้หมดคำจะพูดจริงๆ แบบนี้เลยให้มาอยู่ในอันดับที่ 7 ของเรา อันดับที่ 6 RoboCop อีกหนึ่งหนังตำรวจเหล็กที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคน ด้วย character สุดเท่และอาวุธที่ล้ำสมัย ก็บอกเลยครับว่าถ้าได้ทำออกมาเป็นของเล่น ถ้าเป็นผม ผมก็ซื้อแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น figure แบบเด็กเล่น หรือ figure สำหรับผู้ใหญ่ที่บอกเลยว่า detail ทุกอย่างครบถ้วน แต่ฝันของทุกคนก็ต้องมาสลายเมื่อมาเจอกับ figure ตัวนี้ RoboCop สำหรับคนงบน้อย ของเล่นราคาประหยัด ที่ไม่ว่าใครก็หาซื้อมาครอบครองได้ เพราะว่าราคามันไม่กี่ตังเอง ซื้อมามีเงินทอน ถ้าคุณคิดว่าดีไซน์ของเจ้านี่มันห่วยแตกแล้ว ก็ยังไม่ห่วยเท่ากับคำเปรยภาษาอังกฤษ ที่แทนที่จะเขียนว่า future กลับกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ซะงั้น โอ้โห งั้นก็แสดงว่าโรบอคอปไม่ใช่ตำรวจจากอนาคต แต่เป็นแค่ของตกแต่งบ้านนั่นเอง อะไรของมึงวะเนี่ย เลยให้มาอยู่ในอันดับที่ 6 ของเรา อันดับที่ 5 แคนซูเปอร์มวย เอ้ย ไม่ใช่ละซูเปอร์แมนฮีโร่อันดับหนึ่งของค่าย DC ที่ถูกสร้างขึ้นมามากมายหลากหลายเวอร์ชั่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ด้วยความนิยมของฮีโร่ตัวนี้นี่เอง จึงทำให้อะไรก็ตามที่ติดชื่อของซูเปอร์แมนมันก็ย่อมขายได้ โดยเฉพาะของเล่นที่ถูกนำมาสร้างใหม่ ทั้งในเวอร์ชั่นที่ดีและแย่ แต่ส่วนใหญ่ในคลิปนี้บอกเลยว่าแย่แน่นอน อยากรู้จริงๆว่าไอเดียแต่ละอย่างนี่เอาสมองส่วนไหนคิด โดยเฉพาะชิ้นนี้ที่ดูภายนอกเนี่ยมันก็เหมือนกับซูเปอร์แมนธรรมดานะ แต่ถ้าลองดู body ดีๆแล้วมันก็คือการเอา body ของสไปเดอร์แมนมาลงสีให้กลายเป็นซูเปอร์แมน โอ้โห เห็นแล้วอนาจใจจริงๆ ถ้าลงแล้วดีก็เพราะว่าแต่นี่ลงแล้วห่วย โอ้โห ไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมาด่าจริงๆ โถไอ jetpack เลยให้มาอยู่ในอันดับที่ 5 ของเรา อันดับที่ 4 แบทแมน ทำไมกูต้องทำเสียงแหบด้วยวะ อีกหนึ่งฮีโร่จากค่าย DC ที่บอกเลยว่าประสบความสำเร็จและถูกสร้างขึ้นมาเป็นหนังหลากหลายเวอร์ชั่นไม่ต่างกับซูเปอร์แมน และด้วยความนิยมนี่เอง พ่อค้าหัวใสจึงได้นำเอา character design ไปทำเป็นของเล่น ซึ่งดูจากภายนอกแล้วของเล่นชิ้นนี้ก็แทบจะไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลยครับ เพราะดีไซน์ detail ทุกอย่างก็เหมือนเป๊ะแบบตามต้นฉบับ แต่ถ้าลองดูดีๆ สังเกตดูดีๆ แล้วเนี่ย บอกเลยครับว่ามีช็อก ถ้ายังไม่เห็นเนี่ย เดี๋ยวผมจะนับถอยหลังนะ 3 2 1 โอเค เฉลยเลยละกัน ซึ่งมันก็คือโลโก้ของของเล่นที่เขียนไว้ว่า Avenger นั่นเอง คือพี่แกเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับ Avenger เลยฮะ อยู่คนละจักรวาล อยู่คนละค่าย อยู่คนละโลกกันด้วยซ้ำแต่มาเจอกันได้ยังไงก็ไม่รู้ โอ้โห คือแบบดีไซน์ทุกอย่างมันดีหมดแล้วนะ ผิดแค่ตรงใบปิดของเล่นอย่างเดียวเท่านั้นนะ บอกเลยว่าไม่ได้เป็นแค่ชิ้น 2 ชิ้นนะ มันเป็นทุกชิ้นเลยทุกคนที่ผมหามา นี่ยังน้อยไปนะ อันนี้จริงมีเยอะกว่านี้อีก แต่ว่าเอามาให้ดูหมดไม่ได้นะทุกคน และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 4 ของเรา อันดับที่ 3 Toy Story อีกหนึ่งแอนิเมชันขวัญใจของใครหลายๆคน ด้วยความยอดเยี่ยมของภาพ และเนื้อเรื่องชวนน่าติดตาม ดังนั้น character ในหนังที่เป็นตัวของเล่น เมื่อนำมาสร้างเป็นของเล่นจริง ๆ แล้ว จึงสามารถทำได้ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอวูดดี้เวอร์ชั่นใส่เกราะล่าแย้ หรือแม้แต่เวอร์ชั่นเด็กเปรตตีพ่อตีแม่ ดูจากตาแล้วก็รู้เลยว่า <laughs> กูจะดูดยา แถมพอทำท่านี้ก็ยิ่งทำให้เรานึกถึง
เฮ้หนูเข้ามานี่สิ
อย่าว่าแต่วูดดี้เลย เพราะขนาดคู่หูของเขาอย่างบัสไลเยียก็ยังแทบจะเอาตัวไม่รอด เมื่อเจอกับเวอร์ชั่นตาเหลือกไม่ผ่าน QC แบบนี้ โอ้โหทำเอาความทรงจำในวัยเด็กของเราป่นปี้ไม่มีชิ้นดี และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 3 ของเรา อันดับที่ 2 Star Wars อีกหนึ่งหนังสงครามอวกาศในตำนานที่บอกเลยว่าออกมาหลายภาคมากๆ และทุกอย่างที่เป็น Star Wars นั้นล้วนขายได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ถังป๊อปคอร์นหรือแม้กระทั่งโมเดล figure อะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับ Star Wars นั้น แน่นอนว่าย่อมมีมูลค่ามาก แต่นั่นคือในกรณีของของเล่นที่มาจากบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีแบรนด์คุณภาพระดับโลก แล้วถ้าเป็นของเล่นแบบจีนแดงล่ะจะทำยังไง ก็เพียงแค่เปลี่ยนชื่อสิครับ จาก Star Wars กลายเป็น Star Wars ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมีความหมายว่าอะไร แต่ character นั้นแทบจะอยู่ครบเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์โยดากระเจียวเขียวที่มันดันละม้ายคล้ายคลึงกับศาสดาในศาสนาอะไรสักอย่าง แต่นั่นมันเป็นแค่น้ำจิ้ม เมื่อมาดูกับเจ้านี่ ดูยังไงยังไงมันก็คือชิวบาก้าครับ แต่ใบปิดของมันเนี่ยดันเขียนว่า Lion King ซะงั้น โอ้โห มาได้ไงวะเนี่ย ถ้านี่ว่าหนักแล้ว งั้นก็ต้องมาเจอกับเจ้านี่นั่นก็คือของเล่นฟิวชั่นระหว่าง C-3PO กับเจ้า ET เพื่อนรัก จับสองเรื่องมารวมกัน หัวการค้าจริง ๆ และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 2 ของเรา และอันดับที่ 1 ของเล่นสุดห่วยประจำวันนี้ นั่นก็คือ การ crossover ข้ามจักรวาลระหว่างเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่เหล่าฮีโร่เท่านั้นที่มาร่วมด้วย ยังมีทั้งเทรคที่มาจากการ์ตูนแอนิเมชันรวมถึง Mr. Incredible กับบัสไลเยียแถมที่หนักที่สุดก็คงจะเป็นการเอาแอนิเมชันจากฝั่งตะวันออกอย่างนารุโตะมาเป็นหนึ่งในฮีโร่ด้วย โอ้โห ความคิดบรรเจิดจริงๆ ซึ่งบางตัวถ้าโชคดีก็ลงสีเหมือน แต่ถ้าโชคร้ายก็ลงสีห่วยมากๆ เห็นแบบนี้ก็บอกได้คำเดียวเลยว่า และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บาย